เรียนคณนะสถาปนิกท่านดิฉันนางสาวอภินดาใจายอเพเป็นตัวแทนจากโรงเรียนวังจงศึกษาอยู่ระดับชั้นที่น้งศึกษาปีทียย่สีโดเมนยาชูสินมานตาเรกเป็นผู้อาออนวยโรงเรียนผู้ผู้ผู้สอนทนีนอนาจักรพันธ์ยานละังและานางพิชินิสรา